รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
ล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เชื่อว่าหลายคนใฝ่ฝันอยากที่จะถูกรางวัลลาภลอยนี้สักครั้งในชีวิต จะ หก ล้าน สิบสอง ล้าน สามสิบ ล้าน หรือว่ามากกว่านั้น เงินก้อนนี้สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งที่จากไม่ได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยอะไร ให้กลายเป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืน แต่อันที่จริงแล้วนะครับ การจะเป็นเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งยั่งยืนนั้นจากการถูกลอตเตอรี่ หลายคนนั้นอาจจะไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งนี้เอาไว้ได้ยาวนาน และหลายคนอาจจะต้องเจอกับสภาวะทางการเงินที่ติดขัดหลังจากที่ถูกหวยหรือว่าถูกลอตเตอรี่มา และทำให้ก้าวไปสู่ความผิดพลาดทางการเงิน จนร้ายถึงขั้นล้มละลายเลยก็มี เรื่องนี้นะครับมีทั้งหลักการทางวิชาการและก็ทฤษฎีในการที่จะพิสูจน์ว่าทำไมคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมักไม่สามารถรวยถาวรได้ และมีตัวอย่างอะไรบ้างที่ส่งผลทำให้คนที่ถูกหวยนั้นไม่สามารถที่จะเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีได้อย่างยืนยาว ติดตามเรื่องนี้กันได้ใน Global Watch ครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับคงอยากจะมีความฝันที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะได้สัมผัสกับความรู้สึกของการเป็นคนถูกหวย แน่นอนว่าบางคนเนี่ยอาจจะถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่หรือว่าบางคนอาจจะถูกรางวัลที่ใหญ่มากกว่านั้นหรือสามารถที่จะก้าวไปสู่การเป็นบุคคลเพียงแค่หนึ่งคนของประเทศที่ได้รางวัลที่หนึ่ง บางคนสามารถที่จะมีรางวัลที่หนึ่งซึ่งซื้อหลายใบหรือเขาเรียกว่าหวยชุดบางคนนะครับสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งจากการที่มีลาภลอยเข้ามาเพียงชั่วข้ามคืนได้ ญาติเยอะก็จะเยอะขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยใช่ไหมฮะ แต่แล้วนะครับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยก็มักที่จะนำเงินไปใช้หนี้ใช้สินหรือว่าสามารถที่จะนำไปซื้อบ้านซื้อรถใช้จ่ายอย่างที่ตัวเองไม่เคยเป็นมาก่อน แต่จริงๆแล้วนะครับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆคนเนี่ย อาจจะเจออุปสรรคในการบริหารจัดการเงิน และนำไปสู่ปัญหาที่เกิดขึ้นในภายหลังไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินอย่างไม่ประมาณตนหรือการที่ใช้เงินแล้วฟุ่มเฟือยจนเกินไปจนเงินที่ได้มาจากลาภลอยนั้นหายไปในพริบตาในเวลาอันไม่นานหรือบางคนถึงขั้นล้มละลายทางการเงินเลยก็มี ข้อมูลสถิติต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการที่คนคนหนึ่งจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ยากกว่าการที่อุกกาบาตเนี่ยจะตกลงมาใส่หัวถึงหกสิบสี่เท่า แต่ผู้คนก็ยังคงเต็มใจที่จะจ่ายเงินซื้อหวยแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ทุกๆงวดครับเพราะหวังว่าฉันอยากจะเป็นคนโชคดีคนนั้นบ้างสักครั้งในชีวิต ถ้ากล่าวถึงเงินรางวัลที่มากที่สุดในประเทศไทยครับที่เคยมีผู้โชคดีเคยสัมผัสก็คือสูงสุดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท จากลอตเตอรี่ทั้งหมด สามสิบ คู่ ซึ่งเกิดขึ้นในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายนปี สองพันสิบแปด แต่นั่นก็เทียบไม่ได้เลยนะครับกับผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆในทั้งสหราชอาณาจักรที่ผู้ถูกรางวัลเนี่ยได้เงินไปถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์หรือสูงสุดถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเมื่อปี สองพันสิบเก้า และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับชาวอเมริกันที่ได้รับรางวัลแจ็คพอตจากรางวัลแบบ Powerball เนี่ยได้รับเงินรางวัลมหาศาลไปถึง เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์หรือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งเงินก้อนนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ให้กลายเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย แต่อาจจะถึงขั้นว่าเปลี่ยนชีวิตวงตระกูล ให้ลูกให้หลานสามารถใช้เงินนี้อย่างไม่มีวันหมดมันสิ้นได้เช่นเดียวกัน ยิ่งมีการถูกรางวัลใหญ่ก็ยิ่งกระตุ้นให้ผู้คนกระหน่ำซื้อลอตเตอรี่ครับจนยอดจำหน่ายประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของสลากกินแบ่งรัฐบาลในสหราชอาณาจักรสร้างรายได้เกือบ แปดพัน ล้านปอนด์หรือว่า สองแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท ขณะที่สหรัฐอเมริกาอันนี้เป็นตัวเลขยอดจำหน่ายลอตเตอรี่ในรัฐนิวยอร์กแล้วก็ที่ฟลอริดานะครับเอาแค่สองรัฐนี้รวมกันก็สร้างรายได้สูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์หรือกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ใช่ว่าทุกคนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับจะสามารถมีชีวิตลงเอยได้อย่างมีความสุขได้ใช้เงินที่มาจากโชคหล่นทับมาได้อย่างตลอดรอดฝั่ง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายคนก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับจากการจ่ายเงินอย่างไม่รู้คุณค่าหรือจบลงด้วยการมีหนี้สินล้นพ้นตัวมากกว่าเงินที่หามาได้หรือร้ายที่สุดอย่างที่ผมบอกไปถึงขั้นล้มละลายเลยทีเดียว บางคนนะครับบอกว่า ไม่มีทางหรอกที่ฉันจะกลายเป็นคนคนนั้นอย่างที่ผมเล่าไปไม่มีทางที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือยเหตุการณ์นี้มันจะต้องไม่เกิดขึ้นกับฉันอย่างแน่นอน แต่อันที่จริงแล้วทุกๆคนมักจะคิดเข้าข้างตัวเองครับว่าเราจะไม่เป็นคนที่เรามองเห็นว่าเขาทำไม่ดีแต่จริงๆหลายคนก็ไม่ได้พ้นบ่วงกรรมนี้ไปสักเท่าไหร่ หลายคนก็บอกนะครับว่าการที่เราไม่ทำแบบนี้จะไม่เป็นบุคคลล้มละลายมันจะไม่เกิดขึ้นกับฉันแน่นอนฉันจะเก็บเงินเอาเงินทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนอย่างรอบคอบจะรักษาเงินของตัวเองเพื่อครอบครัวและจะไม่มีวันโง่พอที่จะสูญเสียเงินมูลค่ามหาศาลนี้ไป แต่ความจริงมันขัดกับหลักสัญชาตญาณของคนนะครับ จากการที่คนเนี่ยคว้ารางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สุดท้ายแล้วเนี่ยมักจะใช้เงินแบบไม่รู้จักคิดแล้วจะกลายเป็นบุคคลที่มีข้อผิดพลาดทางการเงินอย่างใหญ่หลวงหรือบางคนจะถูกยื่นฟ้องล้มละลายภายใน สามถึงห้า ปีก็มี เรื่องนี้นะครับเป็นผลการศึกษาจาก American Economics Association ซึ่งเปิดเผยทัศนคติของผู้เล่นลอตเตอรี่ที่มีเงินที่มาจากการถูกรางวัล ซึ่งมีโอกาสน้อยมากนะครับที่พวกเขาเหล่านี้จะสามารถเก็บออมเงินเอาไว้ได้ การศึกษายังพบอีกนะครับว่าคนที่ไม่ถูกรางวัลหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าหวยกินนะครับมีแนวโน้มที่จะออมเงินเพื่อใช้สำหรับการเกษียณอายุมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้นะครับผู้ที่ไม่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยยังมีเงินออมเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านบาทในบัญชีเงินฝากเพื่อการเกษียณ ในขณะที่คนที่ถูกรางวัลมีเงินออมเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น อันนี้เป็นข้อมูลของฝั่งคนในอเมริกานะครับ เงินที่หายไปจากการถูกลอตเตอรี่ทั้งหมดก็ถูกใช้จ่ายไปกับความฟุ่มเฟือยไม่ว่าจะเป็นซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ใช้ชีวิตกับไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา หรือข้อมูลจากทางด้านของที่ปรึกษาความมั่งคั่งที่เคยทำงานกับผู้ถูกลอตเตอรี่ก็บอกนะครับว่าคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยที่จู่ๆลาภลอยมาถึงตัวแบบไม่ได้ตั้งตัวจำนวนเงินที่มหาศาลแบบนี้อาจจะทำให้รู้สึกตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่ามีเงินจำนวนหลักสิบล้านหลักร้อยล้านไหลเข้ามาในบัญชีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ต่อมาเนี่ยก็จะเริ่มคิดได้แล้วว่าเงินที่ว่าเนี่ยจะเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้าง แต่ปัญหาก็คือพวกเขาจะลืมไปว่าตัวเองมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินจำนวนมหาศาลเหล่านี้ได้จริงหรือไม่ และไม่รู้ว่าควรจะเอาเงินไปทำอะไรเพื่อต่อยอดความมั่งคั่ง เมื่อไม่รู้ก็คิดแค่ว่าจะใช้เงินปรนเปรอตัวเองให้ได้มากที่สุด มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ด้วย เหลือหลังจากนี้ค่อยว่ากันช่างมันแล้วค่อยคิด และมักจะคิดว่าเงินพวกนี้ไม่มีวันหมดไป พฤติกรรมเหล่านี้มันมีคำอธิบายทางจิตวิทยานะครับ เรียกว่า mental accounting หรือว่าการบัญชีทางจิต กล่าวก็คือคนที่ถูกรางวัลเนี่ยมักจะเชื่อว่าเงินที่ได้มาจากลอตเตอรี่เป็นเงินที่ได้มาแบบฟรีๆ หรือใช้เงินจำนวนน้อยนิดเพื่อไปแลกเงินจำนวนก้อนใหญ่นี้มาได้ ไม่ได้มาต้องมาจากการลงมือลงแรงทำงานอะไร การมองคุณค่าของเงินก็จะถูกมองลดลงไป เพราะนี่ถือว่าเป็นกำไรชีวิต เป็นโบนัส ดังนั้นการใช้เงินจึงไม่ได้ใช้จนกว่าจะตัวเองมีความรู้สึกว่าฉันต้องดูแลให้มันมีคุณค่ามากที่สุด แต่จะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้อย่างที่ตัวเองรู้สึกอยากใช้ จนวันหนึ่งเงินก็หมดไปในไม่ช้า จริงๆคำว่าการบัญชีทางจิตนี้เนี่ยมันมีนักวิชาการได้มีการคิดค้นขึ้นมาฮะซึ่งเป็นการอธิบายบ่งบอกถึงความรู้สึกนึกคิดของเราที่เกี่ยวกับตัวเงิน ไม่ว่าจะเป็นการได้เงินมาจากการทำงาน หรือว่าการได้เงินมาจากการถูกรางวัลลาภลอย ซึ่งเงินก้อนนี้เป็นเงินเหมือนกัน แต่วิธีคิด หรือวิธีการประมาณค่าเงินก้อนสองก้อนนี้ คนส่วนใหญ่จะให้คุณค่าแตกต่างกันนั่นเอง คำว่าการบัญชีทางจิตนะครับถูกบัญญัติโดยนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อว่าริชาร์ด ไทเลอร์เพื่ออธิบายนะครับว่าเหตุใดผู้คนจึงให้ความสำคัญกับเงินที่มาจากแหล่งที่มาแตกต่างกัน เงินที่ได้มาจากการแบบไม่ต้องพยายามมากนักเนี่ยหรือว่าแบบไม่ต้องทำงาน จะเป็นเงินที่ถูกใช้ไปอย่างเต็มใจและเกิดการตัดสินใจอย่างรวดเร็วที่จะใช้มัน วิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยงหลุมพรางนี้ได้นะครับทางด้านของคุณไทเลอร์เนี่ยกล่าวก็คือว่า คือต้องเปลี่ยนมุมมองว่าไม่ว่าเงินจะมาจากแหล่งไหนก็ตามจะมาจากโชคลาภลอยจากล็อตเตอรี่หรือว่าได้จากเงินรางวัลต่างๆหรือได้มาจากการลงมือทำงานก็ต้องมองว่านี่คือเงินที่มีคุณค่าเท่ากันเพื่อไม่ให้หลงกลในใจที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นความอยากได้อยากมีอยากเป็นแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง นอกจากนี้นะครับการศึกษาในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเมื่อปี สองพันแปด เขาก็มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าเรื่องของล็อตเตอรี่เรื่องของหวยเรื่องของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องสากลทั่วโลกที่หลายๆประเทศเขาก็มีการออกรางวัลแบบนี้ โดยในเนเธอร์แลนด์นะครับเขาพบว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยจริงๆแล้วชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขไปมากเกินกว่าผู้ที่ถูกหวยกินนะฮะ คือการทดลองเนี่ยเกิดขึ้นกับผู้ถูกรางวัลไปแล้วสักหกเดือนพบว่าผู้ที่มีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ก็ไม่ได้มีความสุขไปมากกว่าเพื่อนบ้านที่พลาดโอกาส แม้ว่าการถูกลอตเตอรี่จะทำให้ความสุขเนี่ยมันพุ่งสูงปรี๊ดในช่วงแรกหลังจากที่เราทราบว่ามีการออกรางวัลแล้วเราเนี่ยถูกหวยหรือว่าถูกรางวัลแน่นอนความตื่นเต้นดีใจมันเป็นเรื่องธรรมดาโทรหาเพื่อนโทรหาญาติพี่น้องโทรหาคนรักโทรหาคนใกล้ตัวเพื่อแสดงความรู้สึกดีใจเพราะว่าเขาต้องบอกกับคนทุกคนที่รู้สึกอึดอัดอัดอั้นตันใจว่าเขาถูกลอตเตอรี่ให้กับคนอื่นเพื่อระบายความรู้สึก แต่มักจะมีความรู้สึกแบบนี้เป็นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น จากการที่ผู้คนเนี่ยเอาเงินไปปรนเปรอตัวเองด้วยจากการซื้อบ้านซื้อรถหรือไปท่องเที่ยวพักผ่อนหรูหราและรวมถึงการใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย แต่การฟุ่มเฟือยเนี้ยก็ไม่สามารถดำเนินได้อย่างตลอดรอดฝั่งครับเพราะคนจะเริ่มสงสัยว่าจะทำอย่างไรกับเงินรางวัลของพวกเขาต่อหลังจากนี้ แนวคิดที่เรียกว่าการปรับตัวแบบเฮโดนิกเริ่มจะเข้ามาหลังจากที่ความยินดีหรือความทุกข์ใจเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วจะมีความรู้สึกเชิงบวกหรือเชิงลบเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ก็จะไม่คงอยู่ตลอดไปเช่นกันบุคคลนั้นก็จะเริ่มมองหาสิ่งเร้าอื่นๆในกรณีนี้เนี่ยจะหมายถึงว่าเมื่อเราถูกเงินรางวัลเรามีความดีใจในช่วงระยะเวลาหนึ่งพอเราจะต่อยอดความรู้สึกในใจนั้นว่าจะเอาเงินรางวัลนี้ไปทำอะไรบางคนเอาเงินไปเล่นการพนันต่อ บางคนเอาเงินไปลงทุนต่อเพื่อให้มีความรู้สึกกระตุ้นให้ตัวเองเป็นผู้ชนะอีกครั้ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนที่ไม่เคยมีเงินจำนวนมากๆแบบนี้มาก่อนผลสุดท้ายก็คือถ้าลงทุนถูกก็โชคดีไปแต่ถ้าลงทุนผิดหรือไปเล่นการพนันมักที่จะจบท้ายลงเอยด้วยการล้มเหลวทางการเงิน นอกจากนี้นะครับผู้ถูกลอตเตอรี่เนี่ยจะใช้เงินมากขึ้นกับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือกิจกรรมหรือการใช้ไลฟ์สไตล์ที่ฟุ่มเฟือย ยิ่งพวกเขาเนี่ยใช้เงินแบบไม่ยั้งคิดมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้เงินหมดลงไปอย่างรวดเร็ว และกลับคืนสู่สามัญหรือร้ายกว่านั้นเข้าสู่ขั้นล้มเหลวทางการเงินเลยก็มีจากการใช้จ่ายที่เกินตัวเหมือนที่ตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะ control การบริหารจัดการเงินนี้ได้ และหากไม่ได้รับการแก้ไขในวงจรอุบาทนี้ก็จะนำไปสู่การล้มละลายในที่สุด ถามว่าทางออกของการแก้ไขปัญหานี้คืออะไร แน่นอนนะครับว่าเงินจำนวนมากมายที่หลายคนไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส แต่ก็จะมีคนคนหนึ่งที่เข้าใจว่าเงินจำนวนก้อนนี้มันไม่ควรที่จะถูกใช้ไปอย่างฟุ่มเฟือยและต้องมีการบริหารจัดการเงินอย่างถูกต้อง เงินที่ได้มาจำนวนนี้นะครับเราจะต้องทำมันให้ถูกหลักก็คือการบริหารจัดการเงิน เราควรที่จะเข้าหาไม่ว่าจะเป็นนักบริหารจัดการเงินไม่ว่าจะมาจากทางธนาคารสถาบันการเงินหรือแม้กระทั่งเหล่าบรรดากองทุนต่างๆเพื่อที่จะนำเงินจำนวนหนึ่งหรือส่วนใหญ่หรือเงินที่เราดูแล้วว่าเมื่อเราใช้จ่ายจนมากเพียงพอกับการหักลบกบหนี้สินหรือเพียงพอกับมันที่เราจะใช้กับไลฟ์สไตล์เราแล้วเนี่ยนำไปลงทุนหรืออาจจะต้องแบ่งตั้งแต่แรกเลยเพื่อที่จะนำไปลงทุนหรือบริหารจัดการอย่างถูกต้องโดยมีผู้เชี่ยวชาญโดยมีผู้รู้ในการบริหารจัดการเงินก้อนนี้ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ทำแบบนี้นะครับเชื่อเลยว่าความรู้สึกเหมือนสามล้อถูกหวยของใครหลายๆคนน่ะมันจะเข้ามาสร้างกิเลสในใจเมื่อเรามีกิเลสมากพอมากเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนกลับมากับพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและไม่รู้คุณค่าสุดท้ายเราก็จะลืมไปว่าผ่านมาไม่กี่ปีเราเหลือเงินแค่ไม่กี่บาทหรือไม่เหลือเงินเลย ดังนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่เป็นคนถูกรางวัลก้อนใหญ่ๆถ้าหากว่าไป search ข่าวบน Google ก็จะพบว่าคนที่ถูกรางวัลก้อนใหญ่ใช้เงินเพียงแค่ไม่กี่ปีเงินก้อนนั้นก็หายไปบางคนถูกมากถึงเก้าสิบล้าน สามสิบล้านหรือแปดสิบล้านก็ตามแต่เงินก้อนนี้อันตรธานหายไปในระยะเวลาไม่ถึงห้าปี เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเงินที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ควรกระทำอย่างยิ่งครับและต้องถูกทำโดยผู้เชี่ยวชาญไม่เช่นนั้นวันที่คุณขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตจากการได้มาจากโชคลาภอาจจะเป็นหนทางในการพาคุณไปสู่จุดที่ดำดิ่งที่สุดในชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับ การถูกลอตเตอรี่งวดต่อๆไปขอให้เป็นคุณบ้างและขอให้คุณเห็นคุณค่าและมีสติกับเงินที่ได้มาจากโชคลาภและบุญวาสนาที่เคยทำมาแต่ชาติปางก่อนครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ Global Watch ในคลิปคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องทางของ Reporter Journey ทุกช่องทางและแสดงความเห็นอย่างสุภาพนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ